Audio. When we click on this, you'll see a menu with two different options.
ขอต้อนรับ ทุกท่านตอน นี้เราจะมีเวลาที่จะพูดถึงการสร้างการทำงานของโซเชียลมีเดียเพื่อให้ผู้เข้าร่วมอบรมสามารถที่จะได้รับประโยชน์สูงสุดจากโซเชียลมีเดียในแต่ละด้านกรุณาดูสไลด์ที่หนึ่งกันเถอะ ท่านทุกท่านสวัสดีทำไมต้องทำการตลาดทางสังคมออนไลน์ social media marketing และจะทำยังไงเพื่อใช้ประโยชน์ออกมากที่สุดเราจะพิจารณาในหน้านี้ ดังนั้นอย่างที่ทุกท่านรู้แล้ว social media marketing คือการใช้เว็บไซต์สังคมออนไลน์เช่น Facebook Twitter Instagram และอื่นๆเพื่อใช้ในการนำเสนอองค์ความรู้ผลิตภัณฑ์หรือบริการขององค์กร การทำธุรกิจระหว่างผู้เชี่ยวชาญนี้จะช่วยคุณในการเข้าใจถึงการใช้โซเชียลมีเดียในการทำธุรกิจของคุณโดยในโมดูลที่หนึ่งอย่างเช่นเราจะเริ่มจากการศึกษาว่าโซเชียลมีเดียคืออะไร การตลาดแบบสังคมออนไลน์หรือชื่อที่รู้จักในภาษาอังกฤษว่า เอส เอ็ม เอ็ม นั้นเป็นกระบวนการใช้แพลตฟอร์มสังคมออนไลน์ในการประชาสัมพันธ์ชื่อบริษัทซึ่งมีประโยชน์ในการสร้างลูกค้าใหม่และเพิ่มความรู้จำของแบรนด์พื้นฐานของการตลาดสังคมออนไลน์จึงต้องเข้าใจก่อน และการที่จะใช้ เอส เอ็ม เอ็ม ในการให้ประสบความสำเร็จสูงสุด การตลาดสื่อสังคมนั้นมีประโยชน์อย่างแพร่หลายรวมทั้งช่วยในการได้รับช่องทางการตลาดใหม่การบริหารจัดการชุมชน การขยายตัวเองให้สามารถกลุ่มทางออนไลน์และการบริการที่มีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังช่วยให้เกิดประสิทธิผลได้อย่างรวดเร็ว การตลาดสื่อสังคมนั้นมีข้อดีมากกว่าวิธีการโฆษณาทั่วไปรวมถึงการครอบคลุมที่กว้างขวางมากขึ้นความสามารถในการระบุเป้าหมายแม่นยำยิ่งขึ้นระดับการแนะนำที่ดีขึ้นและระดับความภักดีของลูกค้าที่สูงขึ้นด้วยแพลตฟอร์มสื่อสังคมอย่าง Facebook Instagram Twitter YouTube LinkedIn และอื่นๆที่มีการให้บริการทั่วโลกให้กับธุรกิจทำให้ธุรกิจไม่ได้จำกัดด้วยภูมิภาคเมื่อมีการขยายฐานลูกค้าแล้ว การทำการตลาดทางสังคมออนไลน์เริ่มต้นด้วยการวางแผนโดยสร้างและขับเคลื่อนกิจกรรมตลาดต่อมาคือการติดตามและการวัดผลผลลัพธ์ของกิจกรรมตลาดที่เกิดขึ้น นักศึกษาเราจะพิจารณาตัวชี้วัดต่างๆที่ช่วยในการติดตามตัวชี้วัดของเราในการทำการตลาดสื่อสังคมรวมทั้งการกำหนดเป้าหมายตัดสินใจเลือกพื้นที่ที่เหมาะสมที่สุดในการตลาดสื่อสังคมสร้างปฏิทินเนื้อหาที่น่าสนใจใช้แฮชแท็กพร้อมทั้งเข้าร่วมกับผู้ชมใช้โฆษณาชั้นสูงและวิเคราะห์และแก้ไขกลยุทธ์ของเราเริ่มต้นการพูดคุยและแบ่งกลุ่มเพื่อนำประเด็นออกมาพูดคุยภายในช่วงเวลา หก นาทีจากนั้นพิจารณาเลือกบางผู้เข้าร่วมพูดคุยเพื่อคืนค่าธรรมเนียมในรูปแบบต่างๆเช่นการกำหนดเป้าหมายการเลือกพื้นที่ที่เหมาะสมกับตลาดสื่อสังคมสร้างปฏิทินเนื้อหาที่ นี่คือข้อที่ เก้า ในระบบการสอนให้เราพิจารณาหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการตลาดสื่อสังคม เมื่อเราต้องการสร้างเนื้อหาสื่อสังคม ก่อนอื่นควรรู้ว่าเราต้องการทำอะไร โดยมีเป้าหมายในการเพิ่มความรู้จักกับแบรนด์ ให้ผู้เยี่ยมชมและใช้ไปในการขาย ดังนั้นเราจึงต้องใช้สื่อสังคมที่เหมาะสมและยืดหยุ่นสำหรับเป้าหมายที่กำหนดให้เรา ในปัจจุบันนักลงทุนทางการตลาดสื่อสังคมจำเป็นต้องเลือกช่องทางที่ถูกต้องอย่างระมัดระวัง เพื่อให้สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างเป็นทางการ ตามกลุ่มเป้าหมายและช่องทางที่แตกต่างกัน นักลงทุนสามารถใช้วิธีการต่างๆ เช่น Think Pair Share พูดคุยภายใน หก นาทีและสุ่มเลือกฝึกหัดกลุ่มบางกลุ่มมาร่วมแชร์คำถาม ถึงแม้กลุ่มเป้าหมายของนักลงทุนเป็นกลุ่มที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี นักลงทุนสามารถใช้ Instagram และ TikTok โดยเฉพาะ แต่ถ้ากลุ่มเป้าหมายของนักลงทุนเป็นกลุ่มที่มีอาชีพที่สูง นักลงทุนสามารถใช้ LinkedIn แทน ฉันขอให้นักเรียนรู้จักกันกับกิจกรรม Think Pair Share ในการแชร์คำถามของธุรกิจกับอีกฝูงคนต่อหนึ่ง ซึ่งช่วยให้พวกเราสามารถสร้างแผนการเผยแพร่คอนเทนต์ที่มีคุณค่าในแต่ละเดือนในการใช้สื่อสังคมในปี สองพันยี่สิบสาม นอกจากนี้ยังช่วยให้นักเรียนสามารถแบ่งปันความคิดเห็นของตนในแต่ละประเด็นได้อย่างมีลักษณะ นักศึกษาทุกท่านควรรู้จักการตลาดสื่อสังคม ซึ่งเป็นทางออกในการสร้างความเป็นมืออาชีพ การสร้างเนื้อหาที่โดดเด่นและยึดติดความสนใจของผู้อ่านมีความสำคัญ ดังนั้นการผสมผสานชนิดของเนื้อหาก็เกี่ยวข้องกับมัน เช่น โพสต์บล็อกวิดีโออินโฟกราฟิกและชนิดของเนื้อหาที่มีรูปภาพอื่นๆด้วย การพูดคุยและรู้จักกันในชั่วโมงหนึ่งในที่นี้ เราจะศึกษาการใช้แฮชแท็กในการทำการตลาดทางสังคมออนไลน์ การใช้แฮชแท็กจะช่วยให้สามารถเป็นสาธารณูปโภคและใช้ในการค้นหาโดยคนอื่น ทำให้เราสามารถพบคนที่ยังไม่เคยเป็นการติดตามก่อนหน้า และเพิ่มฉากหน้าให้กับผู้ที่สนใจ พร้อมทั้งสามารถพัฒนาสังคมให้ดียิ่งขึ้นได้ การใช้วิธี Think Pair Share ในการศึกษาพูดคุยในเวลา หก นาทีและเลือกบางคนโดยสุ่มในการตอบคำถาม นั้นไม่ใช่การพูดคุยแค่เดียว แต่ยังคงจำเป็นที่ต้องใช้ช่องทางการติดต่อและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนที่มีส่วนร่วมในการใช้โซเชียลมีเดียให้ได้พื้นที่ที่เหมาะสมและมีการติดตามในด้านที่มีความสมบูรณ์ในการใช้งาน ด้วยการทำความเข้าใจแบบ Think Pair Share นาทีเราจะเลือกบางสมาชิกให้สุ่มแชร์คำถามของพวกเขาการโฆษณาที่มีค่ายังคงเป็นเส้นทางที่ดีในการสร้างการเชื่อมต่อกับกลุ่มเป้าหมายที่เฉพาะตัว เช่น Facebook Instagram และ ไลน์ Launcher ทั้งหมดมีทางเลือกการโฆษณาที่มีค่าที่อนุญาตให้คุณกำหนดเป้าหมายด้านเทคโนโลยีและความสนใจ นักศึกษาที่อยู่นี่มีความรู้เกี่ยวกับการเข้าใจและปรับปรุงกลยุทธ์การตลาดสื่อสังคมออนไลน์แล้วทำให้สิ่งสำคัญที่ต้องทำคือการวิเคราะห์ผลการดำเนินงานของการตลาดสื่อสังคมออนไลน์และทำการปรับเปลี่ยนในกรณีที่จำเป็นโดยใช้เครื่องมือเช่น Google Analytics และการวิเคราะห์สื่อสังคมออนไลน์เพื่อติดตามความสำเร็จของคุณและทำการปรับแก้กลยุทธ์ตามที่จำเป็น ยินดีต้อนรับสู่ภาพที่ สิบเจ็ด ของการนำเสนอพวกเราจะใช้วิธี Think Pair Share ซึ่งทำให้พูดคุยกัน หก นาทีและเลือกผู้เข้าร่วมแบบสุ่มในการแบ่งแยกแต่ละคำถามเพื่อแชร์ผลลัพธ์ของการพูดคุยพวกเราได้ศึกษาเกี่ยวกับการนำเสนอทางการตลาดสังคมออนไลน์ ผลลัพธ์ของการนำเสนออธิบายถึงความสำคัญของการใช้ทางอาชีพสำหรับการติดตามและสนับสนุนกลุ่มเป้าหมายในการสร้างความรู้จักกับแบรนด์และเพิ่มยอดขายโดยกำหนดเป้าหมายของคุณการเลือกแพลตฟอร์มสังคมออนไลน์ที่เหมาะสมสร้างเนื้อหาที่น่าสนใจและประเมินการดำเนินงานล่าสุดและปรับปรุงสูตรประจำแพลตฟอร์มสังคมออนไลน์ของคุณอย่าลืม ขอบคุณทุกๆท่านที่ร่วมอบรมโดยความกรุณามีภาพประกอบวิชาการเริ่มต้นในการทำการตลาดสื่อสังคมรวมทั้งการพัฒนาตนเองและเพื่อนอย่าลืมนำมาประยุกต์ใช้ในงานการตลาดสื่อสังคมขอให้ทุกท่านดำเนินการเรียบร้อยขอบคุณครับ